พรีวิวคู่สุดท้าย
พอจะมีเวลาเหลือไหม จัดไปนะครับพรีวิวฟุตบอลคืนนี้
อ่ะ
นะครับก็เป็นต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี่แหละก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นเกมนัดที่2ก็คือเกมที่เชลซี จะเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด
อืม
สองยักษ์ใหญ่ช้างสารชนกันว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม อ่าฮะ
ครับ ก็เกมแรกนี่เสมอกันมา 1-1 นะครับในเกมที่เรอัลมาดริดเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ
มาถึงเกมนี้สภาพความพร้อมเชลซีเนี่ยขาดมาเตโอโควาซิชนะครับสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์กองหลังเนี่ย
อืม ค่ะ
มีอาการบาดเจ็บที่หน้านิดหน่อยแต่ข่าวเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะสวมหน้ากากป้องกันกระแทก
อ๋ออ่าอ่า
ลงแข่งได้ลงได้ส่วนคนที่ได้พักในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์อย่าง จอร์จินโญ่เอ็นโกโลกองเต้คริสเตียนโพลิซิช
ค่ะ
นี่น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ไคฮาเวิร์ตที่ยิง2ลูกในเกมเมื่อลีกเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยก็น่าจะได้เป็นตัวจริงเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยหนักหน่อยนะครับเพราะว่าล่าสุดราฟาเอลวารานก็เจ็บไปอีกกองหลังตัวหลัก
อืม อื
นะครับบวกกับลูคัสบาสเกสกับดานิเอลกาบาคาวที่เจ็บอยู่แล้วเนี่ย
ม ค่ะ
กองหลังค่อนข้างมีปัญหาทีเดียวแต่ข่าวดีคือเซร์คิโอรามอสฟิตกลับมาพอดีเลยอันนี้เป็นกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟกัปตันทีม
อื
ก็น่าจะกลับมาเป็นตัวหลักได้เช่นเดียวกับเฟโรเมนดี้แบ็กซ้ายนะครับ
ม ค่ะ
แล้วก็เฟเดวาเวเด้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยนี่หายโควิดเรียบร้อย
จ้ะ
เดินทางมากับทีมได้เรียบร้อยแล้วนี่โหรามอสเป็นไงยกนิ้วเลย
เท่เลย
เดี๋ยวพี่ลงเองน้อง
<laughs> ไม่ต้องห่วง
เกมนี้ ใช่
จ้ะ
นะครับก็ สถิติที่เจอกันเนี่ย4ครั้งนะครับเรอัลมาดริดไม่เคยชนะเชลซีเลย
อืม
เสมอ2แพ้2แต่ถ้าวันนี้พวกเขาชนะครั้งแรกนี่เขาจะเข้าชิงนะ เพราะว่าเกมแรกเสมอกันมา 1-1
อ๋อเลยทำให้ลูกหรือการคิดคะแนนเลยทำให้เขาได้เข้าชิง
ก็คือยังเชลซีได้เปรียบอยู่นิดหน่อยตรงนี้ไปยิงประตูนอกบ้านได้ในเกมที่แล้วนั่นแหละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคืนนี้รอดูกันนะครับ ตี 2 ตรงถ่ายทอดสดทาง www.uefa.tv เหมือนเดิม
ค่ะ
ติดตามกันได้นะครับ
ก็คืนนี้ก็รอลุ้นกันอีกหนึ่งคู่
ใช่ นอนดึกเหมือนเดิม
นอนดึกทุกวัน
ครับ
ช่วงนี้แฟนบอลนอนดึกทุกวันเพราะว่าทุกคู่ทุกแมตช์ทุกรายการ
ปลายฤดูกาลเต็มที่แล้วมีความสำคัญทั้งสิ้น
อัด อัดเต็มอ่ะ